สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News จิรายุอัดนายก 5 บาป โกหก พรากความสุข พรากชีวิตประชาชน ดีแต่พูดว่าจะตรวจสอบทุจริต ที่รัฐสภา เพื่อไทยอภิปรายว่า คนพุทธเขาไม่ทำบาป แต่นายกกลับทำ5 บาป เป็นนายก 5 บาป โดยบาปที่ 1 คือ ขโมยความสุข การกินดีอยู่ดี หลอกประชาชนว่าจะคืนความสุข จะทำตามสัญญา บาปที่ 2 คือ มีพฤติกรรมค้าความตายบนคราบน้ำตาของประชาชน ท่านอาจจะโหดเหี้ยมเกินไป ปล่อยประชาชนตายเป็นเบือ ยังมีปัญหาปล่อยให้พวกพ้องทุจริตจนน่ารังเกียจ ยุคปัจจุบัน 2564 เป็นยุคของคนเขลาครองเมือง ท่านบริหารงานราชการแผ่นดินแบบอีโก้สูง โอหังคลั่งอำนาจ ฝ่ายค้านต้องลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ทั้งที่ไม่ได้เป็นรัฐบาล บาปที่ 3 คือ นายกพรากลูกพรากเมียผู้อื่นด้วยความตาย เป็นบาปที่น่าตกใจ หลายคนสิ้นเนื้อประดาตัวเพราะแนวคิดของนายก ทุกคนหาเตียง หาเส้น หาสาย เพื่อซื้อชีวิตตัวเอง เวลาฝ่ายค้านอภิปรายท่านอย่าโกรธ คนเป็นผู้นำต้องอดทนรับฟัง แล้วรับเอาสิ่งที่ฝ่ายค้านสะท้อนไปแก้ไขปรับปรุง ถ้าท่านไม่ไหว ท่านก็พัก วันนี้ท่านจะ 70 แล้ว ทำไมไม่พักเลี้ยงลูกหลาน นายจิรายุกล่าวอีกว่า ต่อมาคือบาปที่ 4 ท่านโกหกพี่น้องประชาชน ว่าจะปฏิรูปก่อนการเลือกตั้ง แต่ท่านกลับไม่ทำ เพราะท่านอยากอยู่ยาว ซึ่งถ้าท่านจะอยู่ยาวแล้ว ประเทศเจริญ คนก็คงจะสรรเสริญ แต่ที่ผ่านมาก็มีหลายกรณี ไม่ว่าจะโจ้ เฟอร์รารี่ มีทั้งตั๋วภาค ตั๋วเสี่ย และอื่นๆอีกมากมาย ทั้งที่จะปฏิรูปตำรวจ แทนที่จะเป็นคณะกรรมการเข้าไปตัดสินการกระทำหน้าที่ของตำรวจ กลับเข้าไปรับประโยชน์และใช้เส้นสาย นี่คือการปฏิรูปปราสาททรายแหกตาประชาชน แสดงให้เห็นว่าไม่มีการปฏิรูปใดๆ และสุดท้ายบาปที่ 5 คือ มึนเมา มัวมันในอำนาจ ปล่อยข้าราชการชั่วทุจริตซ้ำเติมประชาชนยุคโควิด โดยพรรคเพื่อไทยได้ติดตามตรวจสอบทุกกระทรวง เริ่มจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กรณีถังน้ำบาดาล ซึ่งสำนวนครบ แต่รัฐบาลกลับปล่อยปละละเลย ซึ่งตนจะส่งเอกสารไปยังประธานโดยตรงต่อไป แล้วจะเรียกร้องไปยังปปช.และปปท.ต่อไป ต่อมาคือกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่งคั่งของมนุษย์ กรณีทุจริตบ้านเคหะสุขประชา กระทรวงคมนาคม กรณีรถไฟฟ้าสายสีส้ม และสุดท้ายคือการดีแต่พูด ดีแต่โม้คุยโอ้อวดว่า ตรวจสอบทุจริต ทั้งนี้วันเสาร์นี้ตนจะดูว่าสมาชิกจะโหวตให้นายก และรัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายมากน้อยแค่ไหน ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด Subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ